สวัสดีค่ะวันนี้นะคะครูปุ๊กพามาหน้างานนะคะ จะเป็นหน้างานที่กำลัง เทคอนกรีตนะคะ ทีนี้เนี่ยที่จะมาให้ดูเนื่องจากว่ามันจะเป็นไซต์งานที่ ค่อนข้างที่จะแคบนะคะ แคบหมายความว่าทางเข้านะคะ ถนนทางเข้าเนี่ยปกติแล้วเนี่ยนะคะจะใช้ถนนอยู่ประมาณ 4.5 ถึง 5 เมตรในการเข้าออกนะคะแล้วก็ จะทำให้การก่อสร้างในสะดวกไม่ว่าจะเป็นรถปูนรถเข็มนะคะ แต่เนี้ยจะค่อนข้างแคบแล้วก็สุดซอยด้วยนะคะ เวลาเข้ามาเนี่ยก็คือต้องถอยตรงเข้ามาเลยนะอันนี้คือจะเป็นครูปุ๊กยืนอยู่หน้างาน ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะ พาเดินเข้าไปดูนะคะ ตอนนี้เนี่ย การทำงานก็คือนะคะ เราจะใช้เป็นเครนนะคะ ยกกระบะปูนนะจากรถปูนนะคะ ก็คือเป็นปูนผสมเสร็จมาแบบนี้นะ คะเราก็ ยกให้เครนเนี่ยยกเข้าไปข้างใน เนื่องจากว่าไซต์เนี่ยที่ดินค่อนข้างที่จะเป็นค่อนข้างยาวนะคะ พอที่ดินยาวแล้วเนี่ยการทำงานก็คือ การจะเทปูนเข้าไปด้านในของไซต์เนี่ยมันค่อนข้างลึก นะคะ พอมันลึกเนี่ยการเททิ้งโดยสายพานอาจจะไม่พอ ก็ใช้เครนเนี่ยนะคะ ยกจากกระบะปูนแล้วก็ เข้าไปที่เทไปที่ในหลุม เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะคะ ดูฝั่งนี้จะดูง่ายกว่านะคะ เดี๋ยวครูปุ๊กพาไปดูนะ นี่ค่ะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ นี่ นะ ก็คือเขาก็จะเทคอนกรีตนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็มีกระบะปูนนะคะ ลงไปเทในหลุมที่เป็นฐานรากซึ่งอันนี้จะเป็นเข็มเจาะนะคะเขาเจาะเข็มรอเสร็จแล้วนะเราก็ทำฐานรากนะคะทำฐานรากเสร็จแล้วก็คือจะเทเป็นคอนกรีตลงไป ในหลุมนะคะ จะเห็นไหมคะว่าเขาจะใช้เครนเนี่ยยกกระบะปูนแบบนี้เลย ปกติถ้าไซต์ใกล้ ๆ หรือว่าที่ดินไม่ได้ลึกแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะใช้สายพานแล้วก็เทคอนกรีตไปได้ หรือว่าใช้บางคนเขาก็ใช้คน แต่ว่าการเทเนี่ยถ้าแบบนี้เนี่ยถ้าใช้เครนเนี่ยก็จะเร็วกว่านะคะ สามารถยกเทลงไปในหลุมได้ง่ายกว่านะคะ เดี๋ยวจะ ส่งให้ดูนะคะ นี่ว่าจะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวครูปุ๊กถ่ายรูปให้ดูนิดนึง ตอนนี้ก็กำลังโหลดปูนอยู่นะคะ จากรถ Ready Mix นะ ก็จะกำลังจะโหลดปูนอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นเครนนะคะ จากเครนเนี่ยเนาะเราก็ไปเทในปากหลุมนะคะ ก็จะเป็นการทำงานประมาณนี้นะ นี่นะคะ นะคะ ก็จากกระบะปูนตรงนั้นนะคะ ก็จะลงไปเทในหลุมนะ ก็จะทำแบบนี้ทุกหลุมจะเห็นได้ว่าไซค่อนข้างลึกเห็นไหมพอไซค่อนข้างลึกแล้วเนี่ย การที่เราจะใช้สายพานหรือเราจะใช้คนเข็นเข้าไปเนี่ยค่อนข้างยาก แล้วก็สภาพหน้างานค่อนข้างยากด้วยนะคะ เพราะว่าดิน ขึ้นมาเป็นเนินเยอะมากเลย การทำงานอย่างนี้ก็จะลำบาก ดังนั้นเนี่ยการใช้เครนในการยกปูนเข้าไปเทเนี่ยนะคะ มันจะดีกว่าสะดวกกว่านะ อันนี้ก็จะเป็นการทำงานแบบหนึ่งของอีกไซต์หนึ่งนะคะ จากวันก่อนที่ครูปุ๊กถ่ายคลิปให้ดูเนี่ย มันจะเป็นการทำงานของ ไซต์งานที่ไม่ได้ยากเท่านี้นะคะ ก็คือจะเป็นไซต์ใกล้ๆหน้ากว้างแต่ไม่ลึก พอหน้ากว้างแต่ไม่ลึกเนี่ยมันสามารถที่จะเทปูนได้ง่ายกว่านี้นะคะ แต่อันนี้เนี่ยจะยากกว่าเพราะว่าหน้าแคบแล้วก็ที่ดินลึก พอลึกแล้วเนี่ยการเทปูนเข้าไปถึงต้นข้างในเนี่ยจะค่อนข้าง ยากนิดนึง ก็เลยต้องใช้วิธีนี้วันนี้ครูปุ๊กก็เลยพามาดูหน้างานจริง เดี๋ยวยังไงครูปุ๊กก็จะทำเป็น คลิปแล้วก็วิดีโอตอนกำลังทำงานให้ดูด้วย เพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ